สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด
ยุ่งแล้ว โรมลั่น ประยุทธ์ อนุทิน มีสิทธิ์ติดคุก ข้องใจกองทัพถาม คิดยังไงกับม็อบ ในข้อสอบเตรียมทหาร โรมโวลั่น ข้อมูลเชือดรัฐมนตรี ถึงขั้นทำตู่และอนุทิน มีโอกาสไปใช้ชีวิตได้คุกได้ กระทุ้งพรรคร่วมรัฐบาล ใช้หัวใจโหวต นายรังสิมันต์ โรม สสและรองเลขาธิการพรรคก้าวไกล ให้สัมภาษณ์ถึงความคืบหน้าของพรรคก้าวไกล ในการอภิปรายไม่ไว้วางใจว่าเราเตรียมสสที่จะอภิปรายไว้หลายคน ซึ่งอาจมีความเป็นไปได้ว่าจะมีผู้อภิปรายมากกว่า สิบ คน อย่างไรก็ตามต้องรอดูจนกว่าจะใกล้ถึงวันอภิปรายไม่ไว้วางใจ เนื่องจากยังสามารถเปลี่ยนแปลงได้ ส่วนจำนวนรัฐมนตรีที่จะถูกอภิปรายนั้น เราพยายามจะเก็บเป็นความลับ แต่ที่แน่นอนคือพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม และนายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ที่ทุกคนจองกฐินแน่นอนอยู่แล้ว ทั้งนี้พรรคก้าวไกลจะอภิปรายรัฐมนตรีมากกว่าสองคนแน่นอน สำหรับตนจะอภิปรายรัฐมนตรีคนใดนั้นขอให้ติดตามแต่รับรองว่าเด็ดแน่ เมื่อถามว่าข้อมูลที่มีอยู่เพียงพอที่จะน็อกรัฐบาลหรือไม่นายรังสิมันต์กล่าวว่าผมคิดว่าข้อมูลหลายอย่างชี้ชัดให้เห็นว่าคนในรัฐบาลตั้งแต่นายกรัฐมนตรีเป็นต้นมาน่าจะทำผิดกฎหมายมาหลายอย่างแน่นอนซึ่งเราคิดว่าหากมีการดำเนินการอย่างจริงจังสามารถจะทำให้ทั้งสองคนใช้ชีวิตในคุกได้ เมื่อถามว่าคิดว่าสามารถโน้มน้าวให้พรรคร่วมรัฐบาลไม่ยกมือสนับสนุนได้หรือไม่นายรังสิมันต์กล่าวว่าหากเขาไม่ดื้อรั้นจนเกินไปตนคิดว่าข้อมูลที่มีอยู่เพียงพอก่อนหน้านี้เราก็มั่นใจว่าข้อมูลของเราเพียงพอที่จะโน้มน้าวได้แต่รัฐบาลก็ไม่ได้สนใจที่จะรับฟังและตัดสินใจไปตามที่ใจปรารถนาทำให้สุดท้ายเราไม่สามารถล้มรัฐบาลได้ในการอภิปรายไม่ไว้วางใจครั้งที่ผ่านมา แต่เราก็หวังว่าครั้งนี้พวกเขาจะยังมีหัวจิตหัวใจเหลืออยู่และหากฟังข้อมูลของเราดีๆการมีอยู่ของรัฐบาลนี้ต่อไปเรื่อยๆจะทำให้ปัญหายิ่งเลวร้ายโดยหลังจากอภิปรายไม่ไว้วางใจเสร็จสิ้นแล้วก็คิดว่าคงจะมีกระบวนการยื่นเรื่องสอบสวนหรือดำเนินคดีต่อไปแน่นอน ทั้งนี้นายรังสิมันต์ยังได้โพสต์ข้อความเฟซบุ๊กระบุว่าจะเข้าโรงเรียนเตรียมทหารทำไมต้องเช็คทัศนคติทางการเมือง สรุปกองทัพจะไม่ปล่อยมือออกจากอนาคตทางการเมืองไทยเลยหรืออย่างไร ผมได้รับการร้องเรียนจากผู้ที่สมัครสอบหลักสูตรนักเรียนเตรียมทหารถึงความแปลกประหลาดของการสอบคัดเลือกเข้าสู่หลักสูตรเตรียมทหารในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพราะมีการสอบวัดทัศนคติทางการเมืองของผู้สมัครด้วย ซึ่งเราจะเห็นได้ว่าในเอกสารจะมีภาพของผู้ชุมนุมเรียกร้องประชาธิปไตยในปัจจุบันจำนวนมากโดยผู้สมัครเข้าเรียนจะต้องให้ความเห็นว่าคิดอย่างไรกับภาพดังกล่าว โดยกรรมการสอบสัมภาษณ์มีกรรมการจากหน่วยที่ชื่อว่าจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ และ Local Cat มาร่วมเป็นกรรมการสอบด้วย ซึ่งหากผู้เข้าร่วมการสอบสัมภาษณ์ตอบคำถามโดยมีทัศนคติสนับสนุนประชาธิปไตยจะถูกตัดสิทธิ์ทันที คำถามคือ ทำไมกองทัพต้องตรวจสอบทัศนคติทางการเมืองของผู้สมัครเรียนด้วย นี่ยิ่งทำให้กองทัพกลายเป็นองค์กรที่เป็นอุปสรรคต่อการเมืองและระบอบประชาธิปไตยมากขึ้นไปอีก เพราะกองทัพในความเป็นจริงไม่ควรมีส่วนเกี่ยวข้องใดๆกับการเมืองด้วยซ้ำ ยิ่งถ้าดูจากบทพิสูจน์ที่ผ่านมาเมื่อทหารเข้ามายุ่งกับการเมืองทีไร ประเทศไทยก็มีแต่ถอยหลังลงคลอง เหมือนประเทศไทยทุกวันนี้ ภายใต้การบริหารของนายกรัฐมนตรีที่มาจากการเตรียมทหาร ระดับอันดับหนึ่งของรุ่นด้วยซ้ำไป หรือที่จริงแล้วกองทัพบกมีแนวทางที่เป็นปฏิปักษ์ต่อประชาธิปไตยและการเมืองของประชาชนตามระบอบประชาธิปไตยจึงมีความพยายามจะสกรีนเอาคนรุ่นใหม่ที่มีใจฝักใฝ่สิทธิเสรีภาพออกจากองค์กรของตัวเอง ทั้งที่กองทัพควรจะออกไปจากการเมืองไทยได้แล้ว แต่สุดท้ายกองทัพก็ยังคงจะวางรากฐานให้ตัวเองยังคงมีความเป็นศัตรูกับประชาธิปไตยต่อไปตราบนานเท่านานกันแน่ ผมอยากเรียกร้องให้กองทัพออกมาตอบคำถามนี้ต่อสังคม เพราะองค์กรที่มีอำนาจมีอาวุธในประเทศไทยในหลายสิบปีมานี้ เอาแต่ทำตัวเป็นนักเลงโต คุมกำเนิดประชาธิปไตย จนเรามองไม่เห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์เสียที กองทัพหลังจากนี้ต้องทำตัวเป็นทหารอาชีพ เลิกยุ่งกับสิ่งที่อยู่ในความคิดของประชาชนได้แล้ว ไปทำหน้าที่รั้วของชาติให้ดีที่สุดดีกว่าให้เรื่องของการเมืองและประชาธิปไตยเป็นเรื่องของประชาชน และเลิกหวังว่าทุกคนจะต้องเป็นบุคลากรเชื่องเชื่อง สั่งได้ไม่มีคำถามเสียทีครับ มันล้าหลังเกินไปแล้ว แฮชแท็ก ปฏิรูปกองทัพ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด
อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ